ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับนี่พบกับรายการ The Channel นะครับก็ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับในเกม Tomb Raider เป็นภาคแรกเมื่อปี 2013 นะครับก็ตอนนี้ทาง Steam เขาได้แจกเกมนี้ให้เล่นกันฟรีๆแล้วก็ใครที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้ก็สามารถไปกดรับได้ถึงวันที่ 27 มีนาคม 2563 ครับผมก็ ตอนนี้เราก็จะไปเล่น New Game ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปนิดนึงแล้ว เมื่อกี้มีเหตุขัดข้อง ซึ่งผมลืมเปิดเสียงเกม มันทำให้ผมมาอัดใหม่ดีกว่า อันเนี้ยลบไปเลย เพิ่งคอมพิวไป 2% ก็เล่นหมด normal โอเค
A famous explorer once said
ก็ ซับพวกนี้เดี๋ยวผมจะใส่ซับให้นะ
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
โอเคครับผม
I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us.
มา ดูเหมือนเราจะอยู่บนเรือนะฮะ แล้วก็เรือเราได้เกิดการอับปางลง กลางทะเลเลย แล้วก็มีเรือใครก็ไม่รู้นะฮะ มาช่วยเรา ซึ่ง เขาก็ช่วยเราไม่สำเร็จ ทำให้เรา มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อีกแล้วนะ ทำให้เรานอน แล้วก็มีคนอยู่ข้างบนนะฮะ ซึ่งผมใส่ซับทั้งหมดนะ แปลไม่ออกเลย รู้สึกเหมือน ไม่มีใครเห็น แต่ผมใส่ซับทั้งหมดเลยนะ ใส่ซับตามซับอิงนี่แหละ ตามซับอิงนะ แล้วก็โดนไหม ปรับ ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ก็นี่คือค่ายเกมเขานะ อ่านไม่ทัน อ่านมา2รอบแล้วยังไม่ทันเลย ก็ตอนนี้ศึกอยู่ในที่ไหนสักที่เป็นถ้ำนะฮะ ก็เรากำลัง ห้อยหัวอยู่ หัวกะโหลกเต็มเลย ถ้ำพันปีก็ได้ ครับ เวอร์ชัน ตอนนี้เราห้อยหัวอยู่นะ จื้อ เจอ ดักแด้ ที่อยู่ข้าง โอ้โห มา ตอนนี้ยังขยับไม่ได้นะ ตกใจ เล่นกี่รอบกี่รอบก็ตกใจ ไอ้ อัน <sighs> เนี้ย ตกใจ ทรงผม สุดเก๋นะฮะ ห้อยหัวอยู่ จังหวะนี้เราก็ต้อง ออกไป เราต้องเวียง เวียง เดี๋ยวมันจะสอนเรานะ ช่วยด้วย ก็เรียกชื่อคนนะฮะ ตอนนี้ เราต้องลงไปข้างล่างนะฮะ ฮึบ โดน โดน เราต้องชนไอ้นี่ให้โดนไฟก่อนนะ โดนละ โดนละ เหมือนจะโดนละ โอ้ยล่วง แล้วเราก็ไฟลุก ไฟลุก Tomb Raider มันแปลว่าอะไรนะ ผมไม่รู้อะ แต่ว่า เกมนี้มันจะเกี่ยวอะไรกับไฟนักหนาวะ แล้วก็ล่วงมา แล้วก็โดนเสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบ แล้วเราก็ต้องดึงออกนะ กด E โอ้ย กดย้ำๆ จังหวะนี้เดินได้ปะ กดชิปได้ปะ ไป ไป โอ้ย ลงไปนอนหนึ่งที จังหวะนี้ วิ่งไป วิ่งไป น่ากลัว น่ากลัวจัด โอ้โห เหมือนมีคนโดนตึงวิญญาณอยู่นะ เราเดินเข้าไปดูดิ เดินตรงๆได้นี่หว่า ที่นี่ที่ไหน
What happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน หยิบท็อตมา นิว ของใหม่
That was loud.
นี่ เราจะเล่นด้วยความรวดเร็วฮะ จุดถอย ถอย ถอย เกมนี้มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไฟเยอะมากนะ ผมบอกเลย เราก็จะมาตรงนี้ โอ้โห ช่องแคบมะละกา นี่ ช่องแคบ อุ๊ย ท็อตบัง โอ้ ไปจุดไฟก่อน เฮ้ย สามารถกด Q เพื่อดูว่าให้เราทำอะไรต่อไปได้นะ ก็เอาไฟมาจุดตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เอาไฟมาจุดตรงนี้ กด Space Bar เพื่อกระโดด โอเค แล้วเราก็จุดเพื่อที่จะให้ตรงนั้นระเบิด โอเค รู้เรื่อง รอ ตุ้ม อ๋อ ยัง ตุ้มช้างวะ ตุ้ม ยังไงมันก็ตุ้มอยู่ดี ไป เราก็วิ่งมา แล้วก็ วิ่งไป เอาเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร อะไร อะไร Dead by Daylight ก็ แต่วันนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้นี่มันเป็นใคร เดี๋ยวผมใส่ซับทั้งหมดนะ ไป วิ่งไป เดินย่อไป ย่อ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  เดิน ว่ายน้ำ ว่ายเป็นไหมเนี่ยน้ำอ่ะ กระโดด หยองหยอง โอ้ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้หินแล้ว เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเจอน้ำพุข้างหน้านะฮะ ไป ยาวๆ ในค่ำคืนนี้ Force of Will Fire Will ดับ เมื่อเราเจอน้ำพุแบบนี้นะ มันจะดับ
Need to find a way out.
กด Q เพื่อดูว่าเราต้องทำอะไรต่อไปนะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำลายกำแพงตรงนั้นนะ ซึ่งจุดไฟก่อน นี่
What kind of contraption is this?
ดูเหมือนว่า จะต้องเอาอันนี้ลงมา จุดสองฝั่งก่อน ปึ๊บ มาเข้าคัสซีนนะว่าใช่ละ เราก็ได้อันนี้ลงมา เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะไป เอาไฟไปเผาตรงนั้นใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไอ้เครื่องตัวนี้ ซึ่งถ้ามันมีอันนี้ อ๋อ อันนี้ส่องสว่างด้วย ฉะนั้น เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน นี่การคิดแบบชาญฉลาดนะฮะ เราไม่เคยดูช่องไหนมาทั้งนั้น อันนี้ กด F ได้ เป็นการกระแทก แล้วมันก็จะกลับมา โอเค ถ้างั้นเราต้อง ลงไป เราต้องจุดไฟได้ โอเค แล้วก็ขึ้นไป เพื่อที่จะ ไปกระโดด คล้ายๆเกมถ่วงน้ำหนัก ถ่วงน้ำหนักให้อันนี้มันขึ้นมา กระโดดไป ปึ๊บ ถ่วงขึ้นมา โอเค ถูกต้อง สวยงาม เข้าไป เอากล่องสองกล่องก็พอละ เข้าไป สวยงาม แล้วเราก็ เสียงอะไร น่ากลัวมากเลยผมไม่ชอบเลยว่ะรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ นี่มาอีกแล้ว คนไม่ชอบอ่ะไปกระแทกตูดเป็นรอย ตูดแข็งเนาะ <laughs> แล้วก็ระเบิดโอ๊ยแล้วลงมาอะไรตรงนี้วะเนี่ย ไป แล้วก็วิ่งมา ก่อนที่ไอ้นั่นจะมา ก่อนที่ไอ้นั่นจะตามมา เราต้องรีบไปก่อน วิ่งเฮ้ยซ้ายปิดไปทางขวา เอ้ยแสงสว่างของถ้ำโอ้โห วันนี้จะได้ออกไปเจอผู้คนไหมเนาะ กระแทกกระแทกอุ้ยเจ็บบอกเลยเจ็บบอกเลยเจ็บกระโดดไป วิ่งวิ่ง ลั่นกระโดดย่าแข็งแกร่ง ย่า กระโดดไปฮึบโอ้ยเกือบตก เล่นไมค์ครับปลากลัวบ่อยฮึบช่องแคบละกาเอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห Dead by Daylight แล้วก็ถีบหน้าไป โอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ทับหน้าตายแล้วหน้าแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแคบขึ้นเรื่อยๆมันแคบขึ้นเรื่อยๆโอ้หินอะไรมันเบียดเบียดอย่างนี้วะเนี่ยกระโดดต้องกระโดดแล้วช็อตเนี้ย ไม่คิดอะไรทั้งนั้นเอ้ยเอ้ยไฟเอ้ยของสำคัญนะนะโอ้โห เฮ้ย Dead by Daylight โอ้โหผมบอกแล้วเกมมันเหมือน Dead by Daylight นี่หว่าขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหกระตุกกระตุกหนีหลบซ้าย ขึ้นไป Dead by Daylight โอ้โหขึ้นไวระดับแฟตขึ้นเป็นลิงเลยปึ๊บหลบขวาซ้ายขวาหน้าหลัง ไปไปโอ้โหเล่น Dead by Daylight บ่อยบอกเลยฆาตกรจับไม่โดนจับไม่โดนแสงสว่างที่ปลายถ้ำขึ้นมาแล้วครับผมเฮ้ยมันให้กดต่อ เละตุ้มเป๊ะ มองไม่เห็นเลย คราบเลือดบังเซ็ง หมายถึง ไม่เห็นต้นไม้นะ จากผิวเนียนๆเนี่ยโอ้โหเละ เนียนเหมือนกันนะนี่ผิวเนียนผิวเนียน ตอนนี้ไม่เนียนละเลือดเต็มเลย จากเนียนกิฟตอนนี้เลือดซิบแล้ว โอ้โหรู้สึกเศร้าเรืออับปางเรือใหญ่ซะด้วย Tomb Raider สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค ก็ น่าจะขอจบ part ที่1แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe เอ้ยตรงๆเลยดิ ก็มาลองให้ทุกคนดูนะครับว่าฝีมือการใส่ซับหรือว่า ตอนนี้ยังแปลไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะเป็นเด็กกระโปรงอยู่นะฮะอ๋อ ใครที่ชอบเกมแนวนี้แล้วอยากให้ทำ Tomb Raider ต่อผมจะเล่นให้จบนะครับ แล้วก็ บอกไว้ว่าผมจะอัด Resident Evil ภาค 3 Remake นะฮะ ก็ สามารถติดตามชมกันได้นะครับ ก็ไอ้ Tomb Raider นี้ผมจะเล่นภาค 1 ให้จบ แล้วก็ถ้าคนดูชอบมากๆๆๆๆก็ ผมจะอัดภาคอื่นๆของ Tomb Raider ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ สวัสดีไปแล้วครับ บ๊ายบาย